ตุลาเปรตไรเราวันวันตามมานี่ตายพวกเดียวกาน้ำกากล้วยกาเจ๊กาเติมเดือนนั้น
ปนไว้กว้างอย่างเดินด่ากูไปเลย รถไม่จุนไหนตายห้องนังตีว่าว่ากำว่าเมียเปรตนี่ กับปัวดาปลุยตายห้องปนเราหลังตีไม่ตัน ตั้ม โอ้จนมากเลย
ขบวนขันหมากของเทพราชาบัดนี้ได้เคลื่อนตัวไปสัญญาตามคำมั่นสัญญา
อ้าวตาย มันสัญญา เฮ้ยปุ่นไหนลูกเคยกูว่ามา มาได้ลูกมาได้พอนี่เนย มาได้เนยมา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  มาลูกเคยมาได้พอนี่เนยมาลูกมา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  มาได้เนยมาเดี๋ยวเร็วลูกมามามา
โอ้โห
ช่วยหน่วยเปรตนูพอเจ้าเบากูออกไทยวงปน ช่วยลงแล้วเมียกู เห็นแม่มนี่ลิ้นมาพอบัวแล้ว ลุยลุย มันพุ่งจนหนามันใจตูดเรียบร้อย เล่มแต่โยนึง สวัสดีพ่อเขยสวัสดีลูกตา โอ้โห ไม่จากนะมังจากว่า มาตานแห้งมาตานแห้งเออนี่เป้าเจ้าเบนผมนี่เป้าเจ้าเบน นี่เป้าเจ้าบอกว่าเป้าเจ้าสอเป้าเจ้าสอ มาตานแห้งนะหรือหกคอพับ ร้อยคอพับกับคอ โอ้บาดเลยเลย ใจกว้างโต หนาวเจ้าใสดาเมียวดาเมียวเรียวสักดอเรียวสักดอเออ โยเปิดน้อยเจ้าเจ้ากูกับว่า อังสุมาลิน พี่มาคอยเธออยู่ที่ทางช้างค้อม เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เธอทำอะไรคนดี กี้ เจ้าเต้ากี้อยู่เลย ออกมาไวๆพี่อยากจะได้รอยจับ มาเคียงกับพี่งามพลังไม่ทิ้งน้องนางไปไกล สมมุติว่าเราละได้เข้าเรือนหอปนาปนาพี่จูบปันใจ รักแม่นารีพี่ไม่ไปไหน จะพานายใหญ่ไปแพลตินัม เสือป้า กับโรง ชะโรงปะตุงงามคำ ชื่อเขือกไอ้น้องไม่ชอบไม่จำพี่จะรักแต่คนดี เราจะไปกันจองก่อนดูหนอ Yes มันโปร Yes มันโปร โยมันเพลส โอ้ โอ้ สมมุติว่าหัวได้กับหมูจัง โอแม่รอยจังคงจุกุรา หมูจังกินไก่ส่วนหัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวงอก ละลามมีด้วยเหมือนไก่มึงคอยร้องอะไร กูตุ่มตายโหง แคว้นกูโยห้ามมาแต่เตปี หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครยะ
ตัวเองนั่นแหละ
อืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากขาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด ไอ้ไรเด็ดขาดเด็ดขาดจะมอง นะจ๊ะ
จ้า